ที่เราได้รีวิวนะครับถุงมือข้อยาวไปแล้ว ตอนนี้เรามากันที่ถุงมือหนังข้อสั้นนะครับ รวมถึงถุงมือหนังที่ไม่ใช่หนังนะฮะ ทั้งอันนะครับ แต่ว่าบางส่วนที่ในเรื่องของการ safety เนี่ยเราก็จะใส่หนังเข้าไปนะครับ มาเริ่มมาที่ตัวนี้เท่มาก ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า James D Trio นะฮะ D Trio คือมาจากเทคโนโลยี D Trio นะครับ ที่เราเห็นกันตรงนี้นิ่มสบายนะครับผมที่เป็นสีส้มๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เกิดการประทะหรืออุบัติเหตุปุ๊บ มันก็จะโมเลกุลพวกนี้ก็จะเกิดการแข็งตัวขึ้นนะครับ แข็งแรงแน่นอนไม่ต่างจาก เขาเรียกว่ากาดที่ทำมาจากยางปกติเลยเผลอๆแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ประโยชน์ของ ดี ทรี โอ ตัวนี้นะครับ เวลาเราขี่ก็จะสบายนิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับถุงมือของ FURYGAN ทำมาจากหนังแพะทั้งหมดนะครับ ความปลอดภัยความสบายทุกอย่างที่เป็นหนังของ FURYGAN ทำมาจากหนังแพะทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเพื่อความเท่นะครับ มีซิปตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับที่มีความย่นนะครับ มีผ้ายับเหมือนเหมือนเป็นผ้ายับนะฮะ แต่นี่เป็นหนังที่ที่ที่เป็นยับยับนะครับ เวลาเราขยับข้อมือต่างๆเนี่ยก็จะได้ความนุ่มความสบายนะครับสำหรับใครที่ต้องการลุคให้มันดูดิบๆเป็นสนิมหน่อย นี่เลยครับ James Rusted ดี ทรี โอ นะครับ ทุกอย่างฟีเจอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าสีที่แตกต่างกันนะครับ นี่รุ่นนี้ผม recommend ครับ เยี่ยมนะฮะ